ฮัลโหล มาเด้อกาเกียมมานี่ห่อเข้าของไผมัน เพราะว่าเสียงกองบลึมบลึมบลึมก็ถือว่าแจกจ่ายเลยเด้อพี่น้องเนาะ บ่ให้โยนไปเด้อ เดี๋ยวมันไม่เสียบตาเด็กน้อยตาบอดย้อนเลย <laughs> เอายาย กาเกียม
สวัสดีตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนเพล สวัสดีตอนเพล มื้อนี้มื้อบุญห่อข้าวสาก ตอนเช้าตักบาตร ตอนเพลยายห่อข้าวสาก กำลังเข้าพิธีห่อ ยายห่อข้าว สวัสดีค่ะ ใส่สาปลาเมา ลงมาอยู่บ่ ห่อข้าว ห่อข้าว ห่อข้าวสาก เขาเจ้าสิไปยายอยู่ไสนะ ก็ได้ว่าโยนลง
ฮัลโหล เอาละค่ะ เสียงกลองดัง
อ้าว พี่น้อง คุณป้าเมาคะ
อันนี้ เอา หลังข้อกันด้วย เว้ย นี่ เอา ถือว่าทางพ่อแม่มาจะเอาเด้อเนาะ
เอา ไปเด้อ ไปเด้อ รู้สึกเอง คิดไปเอง
มันมีไหน
คิดไปเอง อ่ะ คือตีอันไว้ คือหย่าไว้แท้
เอามาหับจับเอาเด้อ
แต่เก่าคือโยนลงโลดวะ แต่เก่าคือโยน ผู้อะไรแล้วโยนแล้ว
ไปได้เนาะ ไปได้ ถือตาเล็กน้อย คือปีนั้นบ่ได้ ยังจื่ออยู่เลยเนาะ ไม่ทุกข์หิ้วไปปีนั้น ปลาแดกเข้าตาเล็กน้อย เข้าหมอบิ๊กไปเลย บ่เห็นทุกข์มีเครื่อง
โอ้
เอา ยาย ยาย
ยาย ยาย มาหายายตำถาด
ถือว่าก็ยายแล้ว
โอ้ย จะลื่นแท้นี่
เพื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับบ้านเลย ยังตอง ฮีตคองประเพณีเฮา
ป้าเมา เอ้ย ป้าไปยายเฮากะ
เอาดีเรื่อยๆ จน
เขาเจ้าบ่โยนคือเก่าแล้ว <laughs> ยาย
เป่าเทวดาลงมา เพิ่นก็ได้ส่งลงมาหาเป่าทานในตอนเที่ยงนี้เนาะ มีเสียงฮ้องเสียงเป่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังเด้ ว่าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นยายเฮาเข้า นี่พ่อแม่
นี่ ผู้เก็บข้าวสาก ให้เอื้อยเว้าแล้วก็ได้จังเก็บนี่ เว้าบ่ทันแล้วนี่บ่ให้เก็บได้ เด้อ พ่อแม่อ้ายเอื้อน้อง เบิดสุคู่สุคนหั้นแหละ ลูกมาส่งฮอดบ่อนมื้อนี้ แม่ปทุมมา พรหมไข่ อ้ายศรีสวัสดิ์ พรหมไข่ แล้วก็พ่อศรีไล แก้วมณีวงศ์ พ่ออีหยัง พ่อสิทธา คำมณีวงศ์ได้พี่น้องเอ้ย ต้องฮ้องชื่อต้องนามสกุลนำเพิ่นว่า ฟังตามธรรมะ อะ ผีบ่มีญาติก็ให้เป็นที่เรียบร้อย มาพี่น้อง สาวแพงก็ยายแล้ว แล้วก็เมือบัดนี้ หลังจากยายแล้วก็พากันขึ้นมาศาลาคือเก่านะพี่น้อง รอพาข้าวพาน้ำได้บัดนี้
อ้าวเนาะ คือว่าตอนแลงนี่กะมีผู้มาต่อยอดเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ที่หนึ่งกะคือแม่ทองแพง พร้อมด้วยครอบครัวกะมีปัจจัย 10,000 กีบ พ่อคำเฮง
ไป ขึ้น ขึ้น
ต่อยอดนำพวกเฮาเนาะ พร้อมด้วย
แม่นบ่มาใส่บาตร
ปัจจัย
มายายข้าวสาก เว้าลืมแน่ หาน่ะลืมเป็น
ว่าแล้วมาใส่บาตร ใส่บาตรตอนเที่ยง
เช้านี่มาใส่ เช้านี่
ข้าวสากพี่น้อง ข้าวสาก ยายแล้ว แล้วก็พากันเมือแล้วบาดนี้ พาข้าวก็สิให้ผัวแล้วลงมาเอา บ่ถ่าแล้ว
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ให้
ไม่ เจ้าบ่คือบ่กินข้าวสามัคคี ข้อยว่าอยากขึ้นไปอยู่ อยากไปกินข้าวอยู่วัด <laughs> บ่คือบ่กินค่ะ
ว่าจะกินข้าวอยู่วัด
เฮ้ย
ผู้นี้บ่ชวนเมือแล้วก็เมือนำกัน
เมือแล้ว
โอ้ย
งัวตัวเดียว
มันก็มีแนวกินก็บ่อึดดอกมาเฮือนนะ มันจะบ่แซ่บเนาะ
เออ
ต้องกินสามัคคีแล้วมันจะม่วน
นั่นแล้ว
มื้อบุญวะ
มันบ่ได้กินนี่แหละ เฮ็ดได้มันยาก
<laughs> อยากกินก็บ่ได้กินว่าซะ จะแม่นยากว่าซะ
ลูกซะกิน ถ้าเอาพาเข้า แม่บ่ได้พาแม่นี่ แต่เช้านี่ได้เฮ้ย
ว่าเป็นตาหัวเนาะ อยากอยู่ก็บ่ อยากกินอยู่ว่าซะ บ่ได้อยู่กิน
เอื้อยไปชวนเมือซะ
กำลังสิขึ้นอีก เพิ่นว่าชวนเมือ
ไปเมือเฮ้ย เพราะว่า
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน สบายดียามแรงๆพี่น้องบ่าย 3เฮ้ยมานั่นนะ
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็ทั้งหัวจ้ะ เมื่อนี้ มีโอกาสได้พี่น้องได้มานำกัน โอกาสดี <laughs> บ่เคยเถา โอกาสดีบ่ได้มาปิกนิกกับเมียเว้ย ดู ผ่านไป 3 มื้อพี่น้องลงมา เละเบิดเน่าเบิด แล้วก็ต้นหนึ่งก็ถือขนลงมา สงสัยเด็กน้อยขึ้นหรือผู้ใหญ่ขึ้นจนต้นจะขน นี่นะ อ๋อหน่วยใหญ่เลย พี่น้องเก็บหน่วยหนานำกันเด้อ อย่ากุ้งกันยังวะต้นมันที่ฮัก
มันสิไปหัก
พี่กล่องเอาตัวนี้ โอ้ยผัวก็ได้ สาวแพงมาแล้วแม่นเอาย่านแต่ต้นมันโก่งมันหักเพิ่นบอกว่า
เอาแหละจังว่ามันซ้ำเหมือนน่ะนี่มัน จนเปลือกมันนิ่มเลยนี่ ไปแม่นก็ล่นตุบเละ
บ่ซ้ำ
ถ้าใจมันมาตัดตอนใหม่นี่ เราเคยพ้นแล้ว มันต่ำ แตกยอดเห็นบ่เนี่ยเป็นล่ำเป็นเหลียด
ได้หลายอีกแล้วพี่น้อง งวดก่อนน่ะก็ได้ซองกระตา ผู้ เจ้าเสาบ่เห็นนี่นะ เจ้าเสานะมันหลงลงบ่
ยังเป็นนอนหรือเปล่า
นี่ ดูต้นนี่เป็นคนเขาขึ้น เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่แล้วขึ้นเอานี่โอ้ เหงาจนคนโอ้ สาวแพงมางวดก่อนยังตั้งดีๆอยู่ต้นนี่นะมาเพราะว่าล่มเลย หน่อไม้ก็ถือหลักไปบักหลาย สาวแพงมาเบิ่งแล้วจงไว้พี่น้องเอ้ยให้กอมันใหญ่ ว่าถือหลักไปเบิดเลย ก็พูดว่าอยากหลักซ่อมหลักแต่ของหมู่
เมื่อแล้ววะ
คนไม่ทำอะไรแต่อยากกิน ก็เลยแต่หลัก บ่หลักกินก็หลักขายนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขายยังขุมือก็มีคนซื้อนะเฮ้ย ถ้าก็เลยหลักไปขายว่าสั่นซาคิดว่า ผู้อ้อเน่าบ่แล้วผู้ เน่าบ่แล้ว แม่นเอาเบิดเฮ้ยตัวมันดิบนะมันแก่ไปแล้ว
ของไก่เขาด้วย มันสุกมันเละลงมา